ของตัวเองให้ได้นะเลนขวาต้องเว้นให้เขาขับได้หนึ่งคันด้วยนะคะของเราต้องมองไกลไปที่รถคันใหญ่ๆสีขาวตรงนู้นนะคะ อ่านี่แหละค่อยๆโค้งซ้ายไปเดี๋ยวเราก็จะไปเจอถนนเส้นหลักนะคะที่เป็นเส้นจะพาเราไปพระรามสองได้ใครแซงอย่าไปมองเขานะมองแค่ช่องว่างแล้วก็ชะลอค่ะถ้าหน้ารถเขามาใกล้เราขนาดนี้ค่ะแต่เบรกไว้ด้วยนะคะแล้วมองไกลๆค่ะอย่ามองพื้นนานไม่งั้นเดี๋ยวเราเสียเลน นี่แหละเดี๋ยวเราจะซึมซับว่าคนไทยเป็นอย่างนี้ระวังคันนี้ออกมานะคะ อืมก็ขับเยื้องๆกับเขาอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนโค้งต้องเกาะเลนตัวเองให้ได้นะก็คือมองตามที่เราโค้งอะค่ะโค้งซ้ายมองซ้ายขวาทิ้งไปเลยค่ะอย่าไปได้ยินเสียงอะไรดึงรถเราให้ตรงกับดำไว้เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะถ้ามันยังไม่ตรงก็ใช้พวงมาลัยดึงเข้ามาค่ะแล้วก็มองดำไว้อย่างเดียวเลยค่ะเออเดี๋ยวมือมันจะไปได้เองถ้ารถไม่ไปก็ใช้คันเร่งเบาๆนะคะแล้วมองหาดำกับเขียวให้เจอเลย เออแล้วก็อย่าคิดไปล่วงหน้านะคะคนเราส่วนมากจะชอบคิดเองไปฉันจะขับได้ไหมทางฉันก็ไม่ชินอย่างเงี้ย <laughs> ห้ามไปคิดนะคะเหมือนที่หมอบอกป้าไม่ต้องเครียดหรอกว่าป้าจะตายหรือป้าจะอยู่ป้ารักษาตัวเองตอนนี้ก่อนเนี่ยเอาที่เราบอกคนไข้มาปรับใช้กับตัวเรานะคะเป็นช่วงกรรมตามสนองนะคะตอนนี้อืม เดี๋ยวเลนเราเห็นไหมจะตันและคันนี้ก็มาปิดด้วยเพราะฉะนั้นเปิดไฟเลี้ยวขวานะคะเราต้องขอเลนไปนะมองขวาไปถัดไปอีกเลนนึงเราไปได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่าเบี่ยงแล้วมองตามคันข้างหน้าที่กำลังจอดอยู่นะต้องจอดตามกระบะคันนี้ก่อนค่ะ เออเข้าแค่บล็อกเดียวเนี่ยค่ะเดี๋ยวก็รอให้เขาเข้าไปตรงนี้ก่อนนะคะ แต่เราไปขวาอีกนิดนึงนะให้เข้าตรงบล็อกตัวเองให้ได้ค่ะแล้วเขาไม่เข้าแล้วเขาเปลี่ยนใจแล้วนะแต่เขาจะเข้าอีกรอบแล้วค่ะแต่เบรกไว้นะ เออแล้วไกลที่สุดที่เรามองได้ค่ะแล้วก็เร่งเบาๆเพื่อซื้อเวลาตอนที่คันนั้นจะออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเห็นใครพุ่งมาไม่ต้องตกใจนะ ขับเลนนี้ก็ต้องทำใจนะคะเห็นไหมเขาโบกอยู่เลนขวาค่ะ เจ้าหน้าที่อ่ะอืมเดี๋ยวเขาก็จะหยุดกันเราก็ต้องชะลอด้วยเพราะรถบรรทุกน่าจะออก แล้วมองตรงไว้นะคะใช้การมองตอนที่เราออกมาจากข้างโรงพยาบาลนะคะที่มีรถจอดหนีบๆมองป้ายทะเบียนคันหน้าไว้ เออข้างหน้าถ้าเราเตือนตัวเองคิดในใจว่าเออเดี๋ยวฉันต้องเตรียมหยุดสมองก็จะสั่งงานแบบนั้นนะคะเขาเรียกว่าเสียงนำสมอง อ่าพอเริ่มเคลื่อนไปได้อย่างเงี้ยค่ะก็มองตรงแต่เผื่อรถบรรทุกตัดหน้ามาอยู่เลนซ้ายของเราอีกนะคะ อย่าไปมองรถที่มันนิ่งๆนะคะมองไกลไปข้างหน้าอยากขับตามคันไหนมองไกลตามคันนั้นได้เลย อืม แงนมองไปบนฟ้าเห็นเป็นหมอก <laughs> อันนี้มีผลต่อปอดเราไหมคะไม่มีเนาะ
น่า
เขาเขาจะออกมาแล้วเราจะให้เขาหรือว่ายังไงดีคะเขาจะรอเราไหม
เขาคงไม่รอเราแล้วค่ะ
อ่าแต่เราอย่าเบี่ยงขวานะไม่ใช่เขามาแล้วฉันจะไปอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ออกมาเนี่ยเขาเคลื่อนตัวช้าแน่นอนนะคะเพราะเขาเป็นรถกระบะเป็นเกียร์ธรรมดาต้องคอยคอยเลี้ยงคลัตช์อยู่ ตอนนี้ที่เราขับอยู่เป็นการการันตีเรื่องคะแนนในการสอบใบขับขี่มาเราขับอยู่ทางหลักหรือทางคู่ขนานคะตอนนี้ ทัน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 บอกให้ทุกคนภูมิใจ
ข้างหลัง
ทางหลักโอเคคุณสอบมาจากเอาไปคืนก็ซะใบขับขี่นี่มันคู่ขนานกันนักเรียน แล้วก็มองตรงๆไว้นะคะเลนเรามีใครล้ำเลนเราไหมล้อเขา
มีค่ะ
เออแล้วมีใครย้อนศรมาไหมคะ
มีค่ะ
แล้วเราได้บอกคันเร่งเขาไหมคะ
เบาอยู่ค่ะ
แล้วเลนเราตันไหมอนาคต
ตันค่ะ
อ่าเปิดไฟเลี้ยวขวาเลยค่ะเช็คขวาไปได้ไหม
ไปได้ค่ะ
อ่าเบี่ยงแล้วก็เติมคันเร่งมองไกลเลยค่ะตัดสินใจไปปุ๊บมองข้างหน้าเลย เออให้ได้เลนเต็มๆก่อนเออแล้วเราค่อยปิดไฟเลี้ยวค่ะอย่ามองมอเตอร์ไซค์ย้อนศรนะมองยาวไว้นะคะ อันนี้ก็คือทางคู่ขนานนะแยกยังไงว่าหลักกับคู่ขนานนะคะถ้าคู่ขนานก็คือเป็นถนนที่ติดกับริมฟุตบาท
อ๋อ
แต่ข้าม barrier เข้าไปแล้วฝั่งขวามีรถสวนกับเรานั่นคือทางหลัก
ค่ะ
อืมมีนักเรียนคนหนึ่งตอบฉลาดกว่านั้นอีกหนูไม่รู้ค่ะไหนหลักขนานแต่หนูรู้ว่าเนี่ยข้างนอกนู่นข้างใน ข้อสอบไม่มีนะคะข้างในข้างนอกนะคะ
ทำไมไม่ตอบแบบนี้
โอ้โห
ไม่ใช่
ไม่จะคิดข้างหลังเนี่ยแต่ก็จะ move on ตอนนี้ไม่ได้แล้วเราก็มองตรงไว้นะคะเออ แล้วเขาจะขับจออย่างนี้ตลอดรถบรรทุกอะค่ะ
ทำไมเขามาประชิดขนาดนั้นอะ
เธอนักเรียนถามว่าแต่รถเขาไม่ต้องกลัวนะคะเพราะเขาเป็นแค่การอันตรายแค่นั้นเอง
การอันตรายค่ะ
ใช่
จริงๆเขาต้องกลัวเราใช่ไหม
อันนี้เราชะลอรอคันถัดไปให้มาจี้ต่อนะ นี่แหละแล้วคนบอกว่าเอ้ยเนี่ยสอนให้นักเรียนไม่มองกระจกเลยตอนขับอย่างเงี้ยนักเรียนก็ไม่ได้ระมัดระวังสิ
โอ้โห
ก็หลอนเครียดมาตลอดมันจี้มาอีกแล้วไปเหมือนขโมยรถมาขับอ่ะ เหมือนเจ้าหนี้ตามมาไปดีกว่าซอมบี้มาแล้วอย่างเงี้ยสุดท้ายก็จะ move on จากข้างหลังไม่ได้แล้วข้างหน้าก็เละอืมก็กลายเป็นห่วงหน้าพะวงหลังนะคะ เลย เออค่อยๆเลี้ยวตามคันนี้ค่ะมองป้ายทะเบียนสามศูนย์หกเจ็ดไว้แค่จ้องเขาไว้ค่ะ เออ นี่แหละอย่าไปมองทางอื่นค่ะมองแค่สามศูนย์หกเจ็ดไว้พวงมาลัยอย่าเพิ่งใช้เยอะให้เราเห็นเลนตรงกลางก่อนแล้วหาเลนกลางตรงพื้นแล้วรีบมองยาวไปค่ะว่าต้องตรงกับใครแล้วคือร้อยตรงกับคนนั้นค่ะกลับมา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 เออ แล้วก็เติมคันเร่ง คันหลังมา บีบแต่มันก็ไม่ทันจากลบขึ้นฟุตบาทเห็นไหมพม่ากำลังจะพุ่งนะคะแล้วก็ยาวที่สุดที่เรามองได้นะคะอืม เพราะฉะนั้นคุณนักเรียนไม่ได้มองตามเขาอย่างเคร่งครัดคุณนักเรียนบอกฉันต้องคืนเมื่อไหร่คืนเมื่อไหร่อย่างนี้อืมเพราะฉะนั้นสั่งจิตตัวเองผิดนะคะ ข้างหน้าเมื่อกี้ดูป้ายทันไหมคะว่าเขาเตือนเรื่องอะไร
ไม่ทันค่ะ
ชะลอไว้นะคะทางรถไฟแบบมีเครื่องกั้นค่ะ อืมแล้วมองไกลที่สุดที่เรามองได้อย่าไปมองกันนี่พังแล้วมันก็รถ โอ้ชีวิต ข้างหน้าสัญญาณไฟเป็นสีอะไรคะ
สีแดงค่ะ
เราต้องเตรียมไปหรือเตรียมหยุดคะ
เราต้องเตรียมหยุดค่ะ
ขอบคุณหลวงพ่อ อืมมองคันหน้าไว้นะคะใครออกจากซอยเราห้ามออกจากเลนตัวเองนะตอนนี้เราก็แตะเบรกไว้ครึ่งหนึ่งก่อนให้รู้สึกว่ารถช้าลงในการที่เราใช้เบรกนะคะ อย่าไปมองพวกเขานะมองป้ายทะเบียนคันเดิมไว้ค่ะ แล้วพอที่ปัดน้ำฝนเริ่มจะบังล้อหลังเขาเมื่อไหร่ค่ะให้เราหยุดนิ่งได้เลยเนี่ยพอยิ่งใกล้ก็เออไม่มีมนุษยธรรมจรรยาบรรณของมือใหม่ก็ไม่มี ทักษะก็ไม่ดีแล้วไม่ยอมเขาด้วยแล้วก็มองไปบนสะพานเลยค่ะมองเลนซ้ายของตัวเองนะคะแล้วก็มองคันหน้าแป๊บๆมองบนสะพานสลับกันถ้ามีที่สูงกว่าให้เราขับขึ้นนะคะต้องมองสลับกับคันข้างหน้าด้วยนะคะ เออห้ามมองแวะคันอื่นนะคะแล้วมองบนสะพานไว้สายตาเราอะค่ะถ้ามองตรงไหนมันจะไปได้แต่ถ้าเราไม่มองสะพานมองตามนกกระป๋องมันก็จะไปทางนู้นถึงแม้ไม่ใช่เลนนะคะ ตอนนี้เราจะกระแลเปียกอดทนไว้ก่อนนะคะแล้วมองไกลไปข้างหน้านะคะ คุณเป็นโรคหัวใจแล้วค่ะ เมื่อกี้มือมือคุณเหงื่อเยอะมาก คุณได้ไปตรวจหัวใจไหมคะทำบอลลูนไหมตอนนี้
ไม่ค่ะมันออกตั้งแต่จับพวงมาลัย
มีนักเรียนคนหนึ่งคนนั้นเคยสอนแถวโรงเรียนดีวันสุขุมวิทอ่ะเขาเป็นคนเหงื่อเยอะมากเราบอกเราเหงื่อเยอะขนาดนี้เหรอใช่ค่ะครู แล้วเขาต้องมีผ้าขนหนูผืนเล็กๆอ่ะมารองขาไว้โอ้โหมันหยดที่พวงมาลัยจริงๆอ่ะด้วยความที่เขาเป็นคนเหงื่อเยอะ เยอะจริง เคสนั้นเป็นเคสที่แบบช่วยพวงมาลัยคุณนะต้องกำแน่นหน่อยไม่งั้นมันลื่นอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ตอนลงนี่เส้นชะลอความเร็วเขาได้เตือนอะไรเราไหมคะโอคุริมา โอ้โหน้อง อึงอ่างทำงานแทรกก็ได้แล้วก็มองตรงไว้ค่ะ อ่าถ้าไม่มีช่องให้เขาแทรกเราก็มองไกลๆค่ะระวังรถยูเทิร์นไม่ต้องเร่งเยอะค่ะระวังรถออกจากซอยข้างหน้าด้วยชะลอรถไว้นะคะเผื่อเขาพุ่งออกมาแล้วมองตรงไว้ค่ะ เอออันนี้ถ้าเขานิ่งเราไปได้ค่ะ อืมระวังรถเก๋งคันนี้ด้วยนะถ้าเขาไม่เห็นเรานะคะ แต่เราก็ค่อยๆไปอย่างนี้แหละแล้วมองตรงๆไว้ ข้างหน้าสัญญาณไฟเป็นสีอะไรคะ
สีแดงค่ะ
โอเคสีแดงที่เราเห็นนานแล้วแล้วไกลมากๆค่ะอนาคตถึงเรามันอาจจะกลายเป็นเขียวเลยก็ได้นะคะ แต่ไม่ใช่ไฟเขียวแล้วท้ายคันหน้ายังแดงอยู่แล้วเราไปนะให้ดูสีของไฟท้ายคันหน้าเป็นหลักนะคะ แต่ไม่เอาเหมือนนักเรียนคนนะคะครูไม่เห็นไฟท้ายก็มีสีเขียวเลยหนูไปได้ไหม
เดี๋ยว
ไฟท้ายไม่มีเขียวปรับใช้นิดนึงก็ได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้เขาบรรทุกวัตถุที่ยื่นออกมาจากท้ายรถเขาไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาแตะเบรกนานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะ
แล้วองคุลิมาล่ะคะ
ยังค่ะ
โอเคตอบได้ทุกอย่างที่ไม่ใช่สิ่งที่ควรทำเพราะฉะนั้นอาจจะต้องห่างจากล้อเขาหน่อยต้องเว้นพื้นด้วยนะคะเผื่อบันไดตรงนั้นด้วยนะคะ เราไม่อยากจะใช้ The Matrix อย่างนี้นะคะอืม แล้วผ้าจริงๆต้องให้สัญลักษณ์สีอะไรคะ
สีแดงค่ะ
แล้วตามกฎจราจรจริงๆอ่ะเขาใช้ผ้าได้ไหม เราสอบใบขับขี่มาแล้วนะคะ
ใช้ผ้าได้ไหม
อืมให้สัญลักษณ์เนี่ยใช้เป็นผ้าได้ไหมหรือจริงๆต้องใช้อย่างอื่น
ใช้ผ้าได้
ไม่ได้นะคะเขาบอกการให้สัญลักษณ์จริงๆต้องให้สัญลักษณ์เป็นไฟที่มีสีแดง มันท้ายรถบรรทุกส่วนมากที่เป็นดวงไฟที่สีแดงๆเลยค่ะต้องให้อย่างนั้นเลยอืม เพราะผ้าอย่างนี้บางทีมันก็พลิ้วเห็นไหมเป็นซูเปอร์แมนอย่างเงี้ยก็แทบจะไม่เห็นผ้าอย่างเงี้ยค่ะแต่บ้านเราก็เป็นเมืองอ